ภาพล่าสุดสมปอง นครไธสงใส่ผ้าเหลืองโกนหัวทำเอาแฟนๆนั้นแห่สงสัย เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปสักพักแล้วสำหรับอดีตพระมหาสมปอง ที่ตั้งแต่หลังศึกมาก็ได้ออกมาทำธุรกิจส่วนตัว จนหายหน้าหายตาไป ล่าสุดก็กลับทำเอาฮือฮาอีกครั้ง หลังสมปองได้โพสต์ภาพขณะใส่ผ้าเหลืองโกนผม พร้อมทั้งยังได้ระบุข้อความว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ขออภัยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า เจริญพร #พระมหาสมปอง สมปองนครไธสง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนั้นท่ามกลางบรรดาแฟนคลับก็สงสัยว่ากลับไปบวชอีกครั้งหรือไม่ ก่อนมีเฉลยต่อมาว่า ได้เป็นเล่นหนังให้พจน์อานนท์หอแต๋วแตกแหกสัปยศ ซึ่งมีกำหนดฉายในวันที่ 14 มีนาคม 2567 นี้ค่ะ